ศาสนาและเรื่องราวของความเชื่อ นับเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กับประวัติศาสตร์ของมนุษย์มาเป็นเวลายาวนานกว่าหลายพันปี จนกระทั่งในช่วงศตวรรษที่ผ่านมา แนวโน้มของประชากรโลกที่ไม่เชื่อในเรื่องของพระเจ้า หรือที่เรียกว่ากลุ่ม Atheist รวมไปถึงกลุ่มที่ไม่นับถือศาสนาหรือ Non-religious ก็พบว่ามีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยปัจจุบันจำนวนของผู้ที่เป็น Atheist และ Non-religious บนโลกนั้น มีจำนวนมากกว่า 1,200 ล้านคน โดยเป็นรองเพียงแค่ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามคือ 2,000 ล้านคน และผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์คือ 2,500 ล้านคนเท่านั้น ซึ่งประเทศที่มีจำนวนของ Atheist และ Non-religious มากที่สุดในโลกนั้นก็คือ ประเทศจีน จากผลการสำรวจในปี 2017 พบว่า จีนมีประชากรที่เป็น Atheist มากถึง 67% และเป็นกลุ่ม Non-religious มากถึง 23% จากจำนวนประชากรทั้งหมด คำถามสำคัญก็คือ เพราะเหตุใดประชากรของจีนส่วนใหญ่ถึงกลายเป็นกลุ่ม Atheist และ Non-religious ได้ แน่นอนว่าประเทศจีนเป็นแหล่งอารยธรรมที่มีความเก่าแก่เป็นอันดับต้นๆของโลก ในสมัยโบราณ ชาวจีนต่างก็มีการนับถือความเชื่อและศาสนาที่สำคัญต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธ รวมไปถึงความเชื่ออย่างลัทธิขงจื้อและลัทธิเต๋าเป็นต้น แต่ปัจจัยสำคัญที่ทำให้การนับถือศาสนาในจีนมีแนวโน้มที่ลดลงจากในช่วงอดีตนั้น ก็เป็นผลพวงจากอิทธิพลทางการเมืองของจีนเป็นหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่จีนตกอยู่ภายใต้การปกครองของพรรคคอมมิวนิสต์จีนมาตั้งแต่ปี 1949 ในสมัยของเหมาเจ๋อตง ศาสนารวมไปถึงความเชื่อต่างๆ ภายในจีนกลายเป็นของต้องห้าม เนื่องจากศาสนาไม่มีความสอดคล้องกับลัทธิคอมมิวนิสต์ ทางการของจีนในช่วงเวลานั้น จึงได้มีการบังคับ ไม่ให้ประชาชนนับถือ หรือประกอบพิธีกรรมทางศาสนา หรือความเชื่อของตนอย่างเด็ดขาด และเมื่อเหมาเจ๋อตงประกาศปฏิวัติวัฒนธรรมในช่วงปี 1966 จนถึง 1976 ก็ได้ยิ่งทำให้ศาสนาภายในจีนถูกบ่อนทำลายมากยิ่งขึ้น จนกระทั่งถึงปี 1978 ในยุคของเติ้งเสี่ยวผิง อันเป็นช่วงเวลาของการปฏิรูปประเทศ ทางการของจีนก็ได้เปลี่ยนท่าทีมาเป็นอนุญาตให้ชาวจีน สามารถเลือกนับถือศาสนา รวมไปถึงความเชื่อต่างๆ ได้อย่างเสรี แม้จะไม่100%เพราะว่ายังมีกฎเกณฑ์ที่มีความเข้มงวดพอสมควรอยู่ แต่ก็มีการคุ้มครองและให้เสรีภาพในการนับถือศาสนาตามมาตราที่ 36 ของรัฐธรรมนูญจีน สำหรับศาสนาที่ทางการจีนรับรองและให้การยอมรับมีอยู่ทั้งสิ้น 5 ความเชื่อด้วยกัน ได้แก่ ศาสนาพุทธ ลัทธิเต๋า ศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก และโปรเตสแตนต์ และศาสนาอิสลาม แม้ว่าทางการจะมีการรับรองและอนุญาตให้ชาวจีนสามารถนับถือศาสนาได้ แต่กลับพบว่าจำนวนของผู้ที่ไม่นับถือศาสนาในจีน ทั้ง Atheist และ Non-religious กลับมีจำนวนที่เพิ่มขึ้นทุกปี ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นผลพวงที่มาจากการลดทอนอิทธิพลศาสนาของจีนในอดีต รวมไปถึงการที่ชาวจีนเอง โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ มีแนวโน้มที่จะไม่นับถือศาสนามากยิ่งขึ้น ดังนั้นเราจึงสามารถพูดได้ว่า ประเทศจีนได้กลายเป็นประเทศที่มีประชากรที่ไม่นับถือศาสนามากที่สุดในโลกในปัจจุบัน